นี่คือสายธารจากพระแม่ธรณีที่ชุบเลี้ยงประชากรถึง 6 ประเทศ หลั่งไหลจากหลังคาโลกบนที่ราบสูงชิงไห่และทิเบต ผ่านเมียนมา ลาว ไทย กัมพูชา และเวียดนาม สายน้ำลดเลี้ยวเคี้ยวคด ไม่เคยหยุดไหลแม้แต่วันเดียว เฉกเช่นต้นกำเนิดของชีวิตที่เป็นอมตะนิรันดร์กาล นี่คือลุ่มแม่น้ำข้ามชาติที่โด่งดังไปทั่วโลก ในประเทศจีนมีชื่อว่าแม่น้ำล้านช้างหรือล้านช้าง และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกเรียกว่าแม่น้ำโขง เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ชุบเลี้ยงชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน ด้วยสายสัมพันธ์แห่งลุ่มแม่น้ำสายนี้ ก่อเกิดความร่วมมืออนุภูมิภาคแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นกลไกความร่วมมือในระดับภูมิภาครูปแบบใหม่ 6 ประเทศจับมือเคียงบ่าเคียงไหล่ บ่มเพาะอนาคตอันสดใสแห่งความร่วมมือของลุ่มแม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขง เพื่อมุ่งสู่ความงดงาม ดุจมวลบุปผาที่บานสะพรั่งอย่างพร้อมเพรียง สายน้ำที่รวมสายธารย่อยนับหมื่น อ้อมผ่านภูเขานับพันลูก มีต้นกำเนิดจากมณฑลชิงไห่และทิเบต ไหลออกจากพรมแดนประเทศจีนเข้าสู่ประเทศต่างๆ โรงไฟฟ้าพลังน้ำจิ่งหง ตั้งอยู่กลางป่าห่างจากพรมแดนจีนเมียนมา70 กิโลเมตร อีกหนึ่งภารกิจที่นอกเหนือจากการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว โรงไฟฟ้าแห่งนี้ยังมีส่วนสำคัญต่อการเดินเรือในลุ่มแม่น้ำล้านช้าง จนถึงลุ่มแม่น้ำโขงอีกด้วย
โรงไฟฟ้าพลังน้ำจิ่งหงได้มีการสร้างประตูน้ำเพื่อรองรับการแล่นผ่านของเรือ โดยใช้ลิฟต์ยกเรือซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกทำให้เรือที่มีขนาดกว่า 300 ตันสามารถแล่นผ่านไปได้ และในอนาคตยังจะมีการพัฒนายกระดับขีดความสามารถในการยกเรือข้ามเขื่อนเพิ่มมากขึ้นถึง 500 ตัน ซึ่งจะทำให้การเดินเรือผ่านแม่น้ำสายนี้สะดวกมากขึ้นเปรียบเสมือนกับร่องน้ำสายทองคำในการเดินเรือระหว่างประเทศอย่างแท้จริง
แม่น้ำสายนี้ไหลผ่าน 6 ประเทศอาเซียน จนถูกขนานนามว่าแม่น้ำดานูบแห่งตะวันออก เป็นสายน้ำที่ประชากรนับร้อยล้านคนพึ่งพา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ได้เกิดปรากฏการณ์เอลนิโญขั้นรุนแรง ส่งผลให้ลุ่มแม่น้ำโขงประสบภาวะน้ำแล้งอย่างหนัก โดยเฉพาะบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงประเทศลาวก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงเช่นกัน เนื่องจากความแห้งแล้งทำให้พื้นที่ปลูกข้าวนาปีลดลงถึง30%โดยที่นครเวียงจันทร์สามารถผลิตน้ำประปาได้เพียง56%ของความต้องการการบริโภคน้ำประปาทั้งหมดของเมือง
ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเช่นกันครับ จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำในเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นปีละครั้งด้วย
จากวิกฤตภัยแล้งนี้ทำให้รัฐบาลทั้ง 6 ประเทศที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเริ่มตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2558 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทั้ง 6 ประเทศได้ประชุมร่วมกันในเมืองจิ่งหงเพื่อแก้ไขปัญหา ประเทศต่างๆในลุ่มแม่น้ำโขงต่างเชื่อมติดกับประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิประเทศหรือด้านความสัมพันธ์มีรากฐานความร่วมมือที่แน่นแฟ้นจึงก่อเกิดกลไกความร่วมมือเชื่อมโยงสองลุ่มแม่น้ำสายสำคัญนี้นำมาซึ่งกิจกรรมความร่วมมือที่หลากหลาย
ภายใต้สถานการณ์ที่คับขันเช่นนี้ เราได้รับนโยบายจากผู้บริหารระดับสูงที่มีการกำหนดให้โรงไฟฟ้าของเราทำการเปิดประตูน้ำระบายน้ำออกครับ เพื่อช่วยเหลือประเทศที่อยู่ปลายน้ำและกำลังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ ซึ่งนั่นก็เป็นผลที่ดีมากเลยล่ะครับ เพราะมันทำให้ประเทศต่างๆ ได้มีการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้น ทั้งการใช้น้ำทั้งอุปโภคและบริโภคเลยล่ะครับ
เมื่อประตูเขื่อนถูกเปิดออกสายน้ำก็ไหลบ่าลงสู่พื้นที่ปลายน้ำซึ่งที่ผ่านมาเขื่อนแห่งนี้ถูกปรับปริมาณน้ำเพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้งกระแสน้ำที่ไหลผ่านมีความเร็วเฉลี่ย 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มวลน้ำเหล่านี้ได้ถูกส่งเข้าสู่แม่น้ำโขงมุ่งสู่ประเทศต่างๆเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศต่างๆให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ
ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มแม่น้ำล้านช้าง แต่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งเช่นเดียวกันเลยล่ะครับ ระดับน้ำต่ำกว่าปกติมาก ทางการจีนจึงได้คำนึงถึงปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นกับลุ่มแม่น้ำสายนี้ จึงได้ทำการพยายามในการปล่อยน้ำให้มากที่สุด ซึ่งทำให้ระดับน้ำในภูมิภาคนี้สูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนๆเลยล่ะครับ
จีนในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดกับประเทศต่างๆในลุ่มแม่น้ำโขงไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวไทยกัมพูชาหรือเวียดนาม ได้ให้ความช่วยเหลือกับทุกประเทศในการแก้ปัญหาภัยแล้ง ไม่เพียงแต่มุ่งแก้ไขปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ยังต่อยอดในกรอบความร่วมมือ 3+5 โดยมี 3 เสาหลักคือความมั่นคงทางการเมืองความยั่งยืนด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ด้านสังคมวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนการพัฒนาใน 5 แนวทางหลักคือการสร้างความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันการร่วมมือด้านกำลังการผลิตพัฒนาเศรษฐกิจข้ามแดนพัฒนาทรัพยากรน้ำพัฒนาภาคการเกษตรและแก้ไขปัญหาความยากจน
กลไกความร่วมมือลุ่มแม่น้ำล้านช้างกับลุ่มแม่น้ำโขง ไม่ได้ต้องการสร้างความร่วมมือที่เหมือนอยู่บนหอคอยงาช้างครับ แต่ต้องการเป็นรถไถนาที่ติดดินอยู่ตลอดเวลาด้วยจิตวิญญาณของความร่วมมือที่เน้นผลเชิงรูปธรรมนี้ ส่งผลให้กลไกความร่วมมือของลุ่มแม่น้ำล้านช้างกับลุ่มแม่น้ำโขงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมากเลยครับ ผมคิดว่าจุดแข็งที่เด่นที่สุดของกลไกความร่วมมือนี้ก็คือ สามารถนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่จับต้องได้ให้กับประชาชนทั้งสองฝั่งลุ่มแม่น้ำเลยล่ะครับผม
นับแต่โบราณแม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขงถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญซึ่งเชื่อมโยงถึงวัฒนธรรมการค้าการลงทุนเรือที่แล่นไปมาระหว่างสองลุ่มแม่น้ำนี้ได้ส่งไม้ต่อด้านการถ่ายทอดวัฒนธรรมเรื่องราวต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่าเรือจิ่งหงถือเป็นศูนย์กลางการจราจรทางน้ำของประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณซูหยวนเซียหนึ่งในกัปตันเรือที่แล่นผ่านท่าเรือกวานเล่ยและเดินเรือขนส่งสินค้าไปมาระหว่างแม่น้ำสายนี้มาแล้วกว่า 20 ปี
ส่วนใหญ่จะขนส่งวัสดุก่อสร้างครับ พวกมีเครื่องดื่มหรือสินค้าประเภทเครื่องปรับอากาศครับ
ท่าเรือจิ่งหงอยู่ห่างจากพรมแดนจีน ลาว เมียนมาประมาณ 101 กิโลเมตรห่างจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำประมาณ 334.6 กิโลเมตรเส้นทางเดินเรือขนส่งสินค้าเส้นนี้สามารถรองรับการขนส่งสินค้าปริมาณมากทำให้ค่าขนส่งค่อนข้างถูกจึงกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของระบบจราจรทางน้ำในลุ่มแม่น้ำล้านช้างกับลุ่มแม่น้ำโขง
เรามีทั้งเพื่อนซึ่งเป็นกัปตันเรือชาวเวียดนามแล้วก็ชาวเมียนมาเรือของลาวไม่ได้ใหญ่เหมือนเรือของเราครับ ส่วนใหญ่เรือของเขาจะเป็นเรือเล็กๆ
เมื่อเดินเรือออกจากท่าเรือจิงหงประมาณ 10 ชั่วโมงก็มาถึงท่าเรือเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วซึ่งเป็นท่าเรือของไทยที่ใกล้กับจีนมากที่สุดเนื่องจากธุรกิจการขนส่งทางเรือผ่านแม่น้ำโขงมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วสินค้ามากมายถูกลำเลียงมาท่าเรือเชียงแสนจึงเป็นช่องทางสำคัญด้านการค้าระหว่างจีนกับไทย
ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนเนี่ยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำที่อยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ก็มีการติดต่อขนส่งทางน้ำโดยใช้แม่น้ำโขง ส่งไปยังประเทศเมียนมาที่ท่าเรือสบหลวย ส่งไปที่ประเทศจีนที่ท่าเรือกวนเล่ย นอกจากนี้ก็ยังไปที่สาธารณรัฐประชาชนลาว
จากสถิติการขนส่งสินค้าเข้าออกของด่านศุลกากรท่าเรือเชียงแสนในปีพุทธศักราช 2561 พบว่ามีการนำเข้าสินค้าผ่านท่าเรือเชียงแสนมูลค่า 700 ล้านบาท คุณบุญส่งเจ้าของเรือชาวไทยเป็นอีกคนหนึ่งที่เล็งเห็นศักยภาพของธุรกิจขนส่งสินค้าท่าเรือเชียงแสนตั้งแต่ 5-6 ปีก่อน
มันมีบางครั้งผมก็ใส่ถั่วไป ใส่น้ำตาล ข้าวสาร กระทิงแดงก็มี มันก็หลายอย่างเนาะแล้วแต่ พอเรือรับจ้างเขารับจ้างเราเราก็ไป ถ้าได้ราคา
รัฐบาลไทยมีแผนจะพัฒนาท่าเรือเชียงแสนให้กลายเป็นประตูสำคัญในการเชื่อมโยงอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเนื่องจากมีการพัฒนากลไกความร่วมมือระหว่างลุ่มแม่น้ำอันเป็นรูปแบบการพัฒนาที่เกื้อกูลกันและกัน
คันเนี้ยใส่ได้180 ตันมันก็6พ่วงเนาะค่าบรรทุกมันก็เหลือเยอะ ถ้าไปเล่นรถมันก็ได้แค่คันเดียวค่าบรรทุกมันก็เหลือไม่เท่าไหร่อ่ะ เดือนนึงก็วิ่งอย่างที่ผมว่า4เที่ยว มันก็ได้อยู่ได้4เที่ยว
คุณบุญส่งทำธุรกิจตามน้ำก็ว่าได้ เริ่มต้นจากการขนส่ง และในอนาคตก็ยังมีแผนระยะยาวอีกด้วย
ก็หวังอนาคตให้ลูกแหละกลับมาก็ให้ลูกประสานงานต่อ ถ้าลูกยังไม่มาถ้าอยู่กรุงเทพ ไปเป็นลูกน้องเขามันก็ยังเป็นลูกน้องอยู่อย่างเดิม ผมก็บอกให้กลับมาเถอะ มาแทนพ่อแม่ พ่อแม่ก็แก่มาทุกวันละ วันหน้าให้ลูกดูกิจการ ของพ่อแม่ต่อไป
ท่าเรือเชียงแสนให้บริการอย่างครบวงจรต่อเรือขนส่งสินค้าของประเทศต่างๆ ในรูปแบบ One Stop Service อีกไม่นาน แม่น้ำโขงคงกลายเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญของธุรกิจค้าขายข้ามแดน คุณสุริยะกัปตันเรือชาวลาว ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผูกพันกับแม่น้ำสายนี้
ข้อดีของแม่น้ำโขง มันก็เปรียบเหมือนสายเลือดของคนลาวและคนไทยแม่น้ำโขง พวกเราอยู่แคมน้ำโขงเนาะพวกเราจะอาศัยแม่น้ำโขงนี่เป็นเส้นทางทำมาหากิน มันก็ เราประกอบอาชีพแบบนี้มาตั้งแต่ ได้มาแล้วเนาะชีวิตเราผูกพันกับเรือ จะให้เราไปเฮ็ดอย่างอื่นเราก็บ่ไป <laughs> เพราะว่าเราผูกพันกับเรือมาตั้งแต่
แม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขงเหมือนบทเพลงร้องประสานเสียงที่มีทำนองสอดประสานกัน กลไกความร่วมมือระหว่างลุ่มแม่น้ำได้กลายเป็นกลไกความร่วมมือในภูมิภาคที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวา และสามารถช่วยส่งเสริมให้มีการก่อสร้างท่าเรือการค้าตามแนวแม่น้ำและยกระดับการบริหารจัดการท่าเรือเหล่านี้ได้
พม่ากับจีนนี่ มันจะเป็นท่าเฮ็ดเป็นพักลงมาแต่พักเดียวสองพักสินี่แต่ว่าเรื่องสร้างนี่สร้างแบบนี้แต่ว่า เป็นพักเดียวสองพักสินี่
ชาวเรือลาวเรานี่ก็อยากไปให้ส่งสินค้าให้ถึงจุดหมายเขา เพราะว่าอีกอย่างมันก็การขนส่งสินค้าไปไกลเนาะค่าขนส่งมันก็จะเพิ่มขึ้น ชาวเรือเราจะได้ประโยชน์หลายขึ้น
แม่น้ำโขงถือเป็นสายน้ำที่เปี่ยมล้นไปด้วยความร่ำรวย ซึ่งก็เป็นที่ล่อใจของคนร้ายเช่นกัน หลายปีก่อนได้เกิดคดีสะเทือนขวัญบนลำน้ำโขงขึ้น จากนั้นจีน เมียนมา ลาว และไทย ก็ได้ตั้งทีมปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกันในลำน้ำโขง เพื่อให้การเดินเรือและประชาชนในสองฟากฝั่งแม่น้ำรู้สึกปลอดภัย
ประเทศจีนมีเรือคุ้มกันให้มีหน่วยลาดตระเวน ทุกเดือนต้องล่องเรือตามลำน้ำครับ ซึ่งตอนนี้ปลอดภัยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
นอกจากนั้น ประเทศจีน ลาว เมียนมา และไทย ก็ได้ร่วมมือกันเพื่อขุดร่องน้ำ จัดการหินโสโครกและร่องน้ำตื้นให้กว้างขึ้น ทำให้สามารถเดินเรือได้สะดวกตลอดทั้งปี เมื่อก่อนแม่น้ำโขงสามารถรองรับเรือขนส่งสินค้าได้เพียง 50-60 ตัน แต่ปัจจุบันสามารถรองรับเรือใหญ่สูงสุดได้ถึง 420 ตัน เมืองเชียงแสนของประเทศไทยเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีโบราณสถานมากกว่า 10,000 แห่ง รัฐบาลไทยได้เสนอแนวคิดเส้นทางท่องเที่ยว 4 ประเทศ 5 เมือง ตามลำน้ำล้านช้างและแม่น้ำโขง เชื่อมโยงเมืองจิ่งหงของประเทศจีน เชียงใหม่ เชียงราย หลวงพระบางของประเทศลาว และเชียงตุงของประเทศเมียนมา โดยนักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือลัดเลาะตามแนวชายฝั่ง สัมผัสวัฒนธรรมอันหลากหลายของแต่ละประเทศได้ หนึ่งสายน้ำที่เชื่อม 6 ประเทศ หล่อเลี้ยงอารยธรรมเหมือนดอกไม้ที่ผลิบาน ในเดือนตุลาคมปี 2561 จีนกับไทยได้ร่วมกันลงนามข้อตกลงโครงการร่วมมือพัฒนาทรัพยากรน้ำภายใต้กองทุน ความร่วมมือแม่น้ำล้านช้างกับแม่น้ำโขง เพื่อพัฒนาทรัพยากรน้ำอันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนสองฝากฝั่งลุ่มแม่น้ำ
เนื่องจากประเทศตามสองฝั่งแม่น้ำล้านช้างกับแม่น้ำโขงล้วนเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เราจึงต้องร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งถือเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาที่สำคัญของกลไกความร่วมมือนี้ครับ
เมื่อเราโบกมืออำลาเมืองเชียงแสนที่สวยงามของประเทศไทย ล่องเรือตามแม่น้ำโขงลงมาอีก 800 กิโลเมตร ก็มาถึงเมืองหลวงพระบางของประเทศลาว แม่น้ำอูไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่เมืองแห่งนี้ และเป็นฐานการพัฒนาทรัพยากรพลังงานน้ำที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง
เราต้องใช้พลังงานน้ำมาทำการพัฒนาให้เกิดพลังงานไฟฟ้าเพื่อเชื่อมโยงยุทธศาสตร์แบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อผลิตไฟฟ้าได้แล้วก็ส่งออกไฟฟ้าไป ซึ่งจะกลายเป็นทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศต่อไป
บนสายน้ำของแม่น้ำอูประเทศลาว กำลังเร่งก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญภายใต้ One Belt One Road และความร่วมมือลุ่มแม่น้ำล้านช้างกับแม่น้ำโขง
นี่เป็นโครงการชลประทานโครงการแรกที่มีผู้ประกอบการจากจีนเข้ามาลงทุนและพัฒนาตลอดช่วงสายน้ำครับ
问题的话呢，对我们整个闸门的运行，它有。
แม่น้ำอูไหลจากเหนือสู่ใต้ มีความยาว 475 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำกว่า 25,000 ตารางกิโลเมตร จากการสำรวจได้ใช้แผนการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำระดับโลก และก่อสร้างขึ้นเป็นสถานีย่อยผลิตไฟฟ้ารวม 7 ระดับ
เมื่อเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าจากน้ำก็ต้องสร้างเขื่อนและต้องมีการกั้นเพื่อเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้น เราต้องพิจารณาแล้วว่าจะปล่อยน้ำลงพื้นที่ใด ซึ่งอาจจะรวมถึงพื้นที่ของป่าด้วยครับ
บนสายน้ำของแม่น้ำอูประเทศลาว กำลังเร่งก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญภายใต้ One Belt One Road และความร่วมมือลุ่มแม่น้ำล้านช้างกับแม่น้ำโขง
นี่เป็นโครงการชลประทานโครงการแรกที่มีผู้ประกอบการจากจีนเข้ามาลงทุนและพัฒนาตลอดช่วงสายน้ำครับ
问题的话呢，对我们整个闸门的运行，它有。
แม่น้ำอูไหลจากเหนือสู่ใต้ มีความยาว 475 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำกว่า 25,000 ตารางกิโลเมตร จากการสำรวจได้ใช้แผนการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำระดับโลก และก่อสร้างขึ้นเป็นสถานีย่อยผลิตไฟฟ้ารวม 7 ระดับ
เมื่อเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าจากน้ำก็ต้องสร้างเขื่อนและต้องมีการกั้นเพื่อเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้น เราต้องพิจารณาแล้วว่าจะปล่อยน้ำลงพื้นที่ใด ซึ่งอาจจะรวมถึงพื้นที่ของป่าด้วยครับ
ครูแสงเดือนเป็นครูสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในชั้นเรียนของเธอมีนักเรียน 25 คน
เอาต่อไปเนาะมาเรียนอะไรนะเราถึงอนาคตฝันของค่อย
ครูแสงเดือนอายุ 36 ปี อาชีพครูเป็นอาชีพที่เธอใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก
ไปเรียนตำรวจก็บ่มีเงิน
โรงเรียนที่คุณครูแสงเดือนสอนอยู่นั้นเพิ่งสร้างได้ไม่นาน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยล้อใหม่ริมแม่น้ำอู
เริ่มมาสอนตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 ปี 2018 เนาะมาสอนอยู่โรงเรียนใหม่อยู่บ้านจัดสรร <laughs> โรงเรียนจัดสรรแล้วก็สอนอยู่บ้านใหม่นี่ก็ดีใจแล้วก็สบายใจแล้วก็ภาคภูมิใจหลายแล้วก็แบบอันโรงเรียนก็งามเด้
เธอสามารถมาทำงานที่โรงเรียนแห่งใหม่ได้ ก็เพราะว่ากำลังมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่แม่น้ำอู เดิมบ้านของครูแสงเดือนอยู่ริมแม่น้ำอู แต่เธอต้องอพยพออกมาเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้า
ทางโครงการเขื่อนน้ำอู1เนาะว่าทางอันบ้านเก่าหันถึกอันน้ำท่วมแล้วทางโครงการเพิ่นหันเฮ็ดบ้านจัดสรรให้แล้วก็ตั้งเฮือน
เอกฤทธิ์เคยเป็นครูในโรงเรียน ปัจจุบันเขาทำงานเป็นล่ามให้กับโครงการโรงไฟฟ้า
ข้าพเจ้าอยู่ห้องคุ้มครองเขื่อนไฟฟ้าน้ำอู แต่ละมื้อทางเราจะมีการคิดไล่กระแสไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าผ่านทีมงานของพวกเราและส่งไปให้ทางไฟฟ้า IDL ประเทศลาว ภายหลังการก่อสร้างเขื่อนสำเร็จก็เฮ็ดให้ประชาชนลาวมีเวียกงานทำหลายขึ้น
ปัจจุบันเอกฤทธิ์เป็นพนักงานของโรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้อพยพจากพื้นที่ก่อสร้างเช่นกัน โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำบนแม่น้ำอู ยังคงดำเนินการก่อสร้างเป็นระยะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงสำหรับโครงการนี้ก็คือ การจัดหาที่อยู่ใหม่ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างนี้
บ้านที่ถูกผลกระทบทั้งหมดของเขื่อนไฟฟ้าน้ำอู 1ทั้งหมดมี28บ้าน บ้านพ่อแม่ประชาชนในเมื่อก่อนก็เป็นครอบครัวที่ ค่อนข้างจะบ่สมบูรณ์และเป็นครอบครัวที่เฮือนตู้เฮือนน้อยเนาะ มาปัจจุบันโครงการ ได้ชดเชยตั้งเฮือนวิลาและชีวิตของข้าพเจ้าก็มาฮอดปัจจุบันก็ดีขึ้นหลายกว่าเก่าแล้ว
เอกฤทธิ์ได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านใหม่ที่มีสิ่งสาธารณูปโภคครบครัน ข้าวของเครื่องใช้ก็มีให้อย่างครบถ้วน ทุกหมู่บ้านล้วนมีโรงเรียนให้เด็กๆในพื้นที่ได้เข้ารับการศึกษา โรงเรียนของหมู่บ้านห้วยล้อใหม่ เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถม มีนักเรียนกว่า 300 คน ซึ่งก็เหมือนกับครูแสงเดือนที่อพยพมาจากพื้นที่ก่อสร้าง
ที่ก็ดีใจแล้วว่า อันน่ะเพิ่นมาเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าเนาะก็ให้ประชาชนแต่ละบ่อนแต่ละเขตได้มีไฟฟ้าใช้นำใช้คิดว่าแบบอันเพิ่นมาพัฒนาบ้านเมืองแล้วก็ประเทศชาติแถวนอกก็ย่าอยู่ในเมืองก็ย่าแล้วดีใจที่มีเขื่อนน้ำอูหนึ่ง
หมู่บ้านใหม่ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนของเด็กๆ ครูแสงเดือนจึงรู้สึกสุขใจ ขณะเดียวกัน โครงการชลประทานบนแม่น้ำอู ก็ได้สร้างโอกาสในการพัฒนาให้คนรอบๆตัวเธอด้วย
หลังจากอันมีเขื่อนน้ำอูหนึ่งนี้เกิดขึ้นเนาะทางอันครอบครัวทางผัวนี่ก็เลยร่วมกันว่าไปเฮ็ดเวียก ให้จีนสิกลับไปเป็นกรรมกรจีนได้2 ปีเข้าปีที่3แล้วก็ได้เงินมาจักเล็กจักน้อยแล้วก็มาโฮมกันโปะกันแล้วก็ซื้อรถไปแล่นรถ
บ้านของครูแสงเดือนติดกับแม่น้ำอู ถนนที่อยู่หน้าบ้านถูกขยายให้กว้างเป็นพิเศษ เพราะการก่อสร้างโรงไฟฟ้า หมู่บ้านริมแม่น้ำอูกำลังพลิกโฉมชีวิตความเป็นอยู่ให้ชาวบ้าน โดยบ้านเรือนที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด นับเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี
ความฝันน้องอยากเป็นหยัง
ความฝันน้อยอยากเป็นนายหมอ อยากเป็นตำรวจ เป็นสาวแอร์ ความฝันของน้องอยากไปเป็นไฟฟ้า
เด็กเหล่านี้เป็นเสมือนดวงอาทิตย์แห่งวันใหม่ เป็นอนาคตของประเทศชาติ การปลูกฝังความฝันในผืนแผ่นดินที่เป็นบ้านเกิด ก็จะช่วยให้ความฝันเหล่านี้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น
This land of glory and beauty, with its rivers deep and mountains high.
Hand in hand we build it to great and high, and it remains serene and sad.
Lancang River in China, from the Qinghai, and it never stops.
Passing through.